เชฟนะทำอาหารให้ไก่ด้วยนะ
ที่ทำอาหาร
หนู ทำเป็น
อร่อยแค่ไหนไม่ใช่ทำอาหารให้ไก่
ทำไข่ดาวเหรอ ไม่ได้ทำให้ตัวเองกิน
<laughs> ยัง
ทำให้ตัวเองกินมีอยู่แล้วไงวันนี้เรามี
ทำให้ไก่กินก่อน
นิ้วโป้งอยู่นี่
ช็อต
นี่ที่พูดอยู่นี่ลูกก็ต้องเอาอย่างนี้ไง
นิ้วโป้งหนูอยู่นี่สิลูกเลี้ยงไปเลี้ยงมานิ้วหายค่ะ
ก่อนผสมดินนะดูนิ้วให้ครบก่อนนะทุกคนมีนิ้วครบหรือเปล่า
ครบหรือเปล่าครบหรือเปล่า โอ้ยเก่งจังเลยเก่งจัง
ว้า
เนี่ย
เลย
มามีจับเลยค่ะ
แม่ทำใส่แป๊บนึงเดี๋ยว นี่ไงคะสวัสดีค่ะวันนี้หม่ามีมาในสวนเลยนะคะอันนี้คือสวนในศีลค่ะเมื่อกี้ไม่ใช่การเดินแบบนะคะเมื่อกี้เป็นการเดินชมสวนค่ะ ห่างหายกันไปนานอ่ะหม่ามีไม่ได้ไปไหนนะคะแต่ว่าหม่ามีภารกิจรัดตัวมากเลยค่ะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กๆแล้วก็เลยหากิจกรรมให้เด็กๆทำกันดีกว่าค่ะเราก็เลยมาที่นี่เลยสวนในศีลนะคะซึ่งสวนในศีลเนี้ยเจ้าของก็คือพี่เจ๋งนะคะพี่เจ๋งเนี่ยเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นเองค่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าการทำเกษตรกรรมแบบใหม่นะคะการเป็นเกษตรกรแบบแนวคิดแบบใหม่เนี่ยเขาต้องคิดยังไงทำยังไงกันบ้างวันนี้กิจกรรมเพียบเลย
ช่วงเช้านั้นจะเป็นปลูกผักนะครับช่วงบ่ายก็จะเป็นเลี้ยงไก่ไข่ เดี๋ยวเด็กๆต้องเป็นเชฟนะทำอาหารให้ไก่ด้วยนะ
ค่ะ ที่ทำอาหาร
หนู ทำเป็น
อร่อยแค่ไหนไม่ใช่ทำอาหารให้ไก่
ทำไข่ดาวเหรอ ไม่ได้ทำให้ตัวเองกิน
<laughs> ยัง
ทำให้ตัวเองกินมีอยู่แล้วไงวันนี้เรามีต้องเลี้ยงไส้เดือนจับได้ไหมไส้เดือน
ทำให้ไก่กินก่อน เดือน
คนนี้กลัวค่ะ
<laughs> คุณลุงแนะนำตัวก่อนนะ
คนนี้น่าจะจับไส้เดือนไม่ได้
ค่ะให้คุณลุงแนะนำตัวก่อนค่ะว่า
คุณลุงชื่อเจ๋งนะคะ
อุ้ยดูคุณลุงอยู่ในทีว
เมื่อก่อนเนี้ยคุณลุงีอ่ะเป็นโปรดิวเซอร์รายการแล้วก็เป็นบรรณาธิการข่าวทาง
อะไร
อืม
สถานีโทรทัศน์ค่ะคุณลุงเนี่ย
อืม
ลาออกมาเป็นเกษตรกรที่ตรงเนี้ยค่ะเมื่อก่อนเนี้ยก็เป็นสวนเนี่ยแหละแล้วก็ปี54น้ำมันท่วมแล้วต้นไม้ตายหมดเลยพอผ่านมาสัก3ปีคุณลุงก็กลัวว่าลูกคุณลุงอาจจะติดเกมติดมือถือติดเทคโนโลยีก็อยากให้เขาเล่นกับธรรมชาติแล้วพอดีบ้านคุณลุงก็เป็นสวนแบบนี้
อ๋อ อ
ก็เลยชวนืเขาเนี่ยครับทำแปลงดินขึ้นมาแต่ไม่มีคุณลุงไม่มีความรู้เรื่องนี่เลยนะเรื่องเกษตรเลยนะมาถึงก็เอาขี้วัวโรยโรยโรยแล้วคราวนี้ก็ชวนเขาเล่นปรากฏว่าชอบมากเขาอยู่ได้ครึ่งวันนะขยำขี้ดินขี้วัว
ม จัง ค่ะ โห
อยู่ได้ครึ่งวันก็เลยกลายเป็นกิจกรรมครับทีนี้ปลูกได้มั่งไม่ได้มั่งก็
อืม อุ้ยดูเก็บผักเองด้วย
ถ้าได้ก็เอา ไปแจกเพื่อนที่ทำงานบางทีก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มีความรู้จริงๆจังๆเนี้ยครับผมจนปีที่ในหลวงรัชกาลที่9สวรรคตนะครับทางสถานีเนี่ยก็เลยมอบหมายให้ผมไปทำสารคดีเรื่องอะไรก็ได้เกี่ยวกับท่านผมก็เลยเลือกเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่คนที่เป็นเกษตรกรเนี่ยเริ่มต้นด้วยมีที่มีจริงๆมีรวยนะ
ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
<laughs> เมื่อก่อนนี้
ก็คือมีที่ดิน
มีที่ดินเกษตรเมื่อก่อนคือเกษตรเชิงเดี่ยวเขาเรียกเกษตรสมัยเก่าก็คือมี5ไร่10ไร่ก็ปลูกทำนา 10ไร่
ปลูกอย่างเดียวอืม
ทำไร่ข้าวโพด10ไร่ แล้วก็พอเจ๊งปีนี้เจ๊งเอาปีหน้าทำใหม่แล้วก็เจ๊งปีหน้าก็ทำใหม่ทำแบบนี้แต่ว่าบรรดาป่ายเกษตรพอหันไปหาเกษตรทฤษฎีใหม่อะครับเป็นเกษตรผสมผสาน มี10ไร่ไม่ต้องทำ10ไร่ให้เหนื่อยมี5ไร่ทำ2ไร่พอแต่ว่าเราเกษตรทฤษฎีใหม่จะไม่ทำเพื่อขายผลผลิตอย่างเดียวสมมุติว่าเราปลูกมะม่วงใช่ไหมครับเราต้องขายมะม่วงแต่เกษตรทฤษฎีใหม่ปลูกมะม่วงคุณก็ต้องขายเมล็ดพันธุ์ขายกิ่งตอนเอามะม่วงไปแช่อิ่มแปรรูปแล้วก็จะมีรายได้รายปีราย6เดือนราย3เดือนรายสัปดาห์แล้วก็รายวันจะต้องมีรายได้ทุกๆวันเข้ามาครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็คือทุกๆส่วนต้องใช้ประโยชน์จากเขาได้เต็มที่
ใช่แล้วก็ในเกษตรทฤษฎีใหม่มันทันสมัยมากคือทุกคนจะต้องสร้างแบรนด์ทุกคนจะต้องพึ่งพาตัวเองเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ตระเวนทำ
ค่ะ อืม
สารคดีอันนี้แหละครับก็เลยเป็นืแรงบันดาลใจว่าเอ้ยเราก็มีสวนเล็กๆตรงนี้ที่เล็กๆอันนึงเราก็อยากจะลองทำดูบ้างเพราะเราเห็นผลสำเร็จมาแล้วแล้วก็อยากจะเผยแพร่เกษตรทฤษฎีใหม่ให้รู้ว่าใครอยากทำเกษตรมันสามารถทำได้แล้วก็ทำน้อยๆเขาเรียกเกษตรประณีตหรือเกษตรผสมผสานก็เลยกลายมาเป็นสวนในศีลครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไปปลูกกันเราก็จะมีสูตรผสมดินก่อน
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เพาะต้นกล้ากับผักสลัด
นิ้วโป้งอยู่
ช็อต
นี่ที่โป้อยู่นี่ลูกก็ต้องเอาอย่างนี้ไง
นิ้วโป้งหนูอยู่นี่สิลูก
เอามันหายไปไหนนิ้วนึงอะ
เลี้ยงไปเลี้ยงมานิ้วหายค่ะ
ก่อนผสมดินนะดูนิ้วให้ครบก่อนนะทุกคนมีนิ้วครบหรือเปล่า
ครบหรือเปล่าครบหรือเปล่า
อุ้ยคอสีม่วง
กลุ้มใจค่ะพร้อม
ก่อนจะปลูกเราต้องเตรียมดินก่อนดินเนี่ย
อันนี้แกลบลูก
จะหนึ่งเราจะต้องหมักก่อนนะก่อนที่เราจะปลูกผักหรือปลูกต้นไม้นะครับแล้วก็จะมีส่วนผสมด้วยเพราะว่าถ้าเอาดินแล้วก็ใส่ขี้วัวอย่างเดียวมันมีธาตุอาหารไม่ครบในนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นสารอินทรีย์วัตถุมีคุณสมบัติแตกต่างกันแต่โดยทั่วไปก็คือเราต้องการให้มีธาตุอาหารครบ
ค่ะ หนึ่งสองส่วน
ดิน2 ส่วนแล้ววัสดุพวกนี้1ส่วนอ้าวฝากถือแป๊บนึง
มีอะไรคะ ว้ายกล้าไหมกล้าไหม
ไปไหนอ่ะ
จอบใหญ่กว่าคนเลยค่ะพี่เจ๋งคะ
ไม่ถือว่ามีความพยายามอ้าวงั้นเอาอันนู้นดีกว่าเอาดิน2 ส่วนนะ
พี่บอกดินสองส่วนละ
แล้วก็แกบดำ1ส่วน
เอาแกบดำ
ขอตา
ยัง
ระวังเบาๆนะเดี๋ยวจะฝุ่น
ระวังมือ
แกบดำ1ส่วนคลุกครับลูก
หนึ่งส่วนช่วยกันช่วยกัน อะไร
อะไร
ไส้เดือน
โอ้ยตกใจ
เมื่อกี้เราแกบดำใช่ไหมแล้วแกบดิบ
ค่ะ อันนี้แกลบดิบค่ะ
แกบดิบ 1ส่วนเหมือนกันเขาเรียกวัว
มีตีตัก
กินเหมือนกันนะกินไม่ได้
น่ากินแล้วเหรอ
อันนี้ขี้วัวแห้งลูกมันไม่ใช่ขี้สด
ไม่เป็นไร ขี้วัวเขาสะอาดแล้ว
ใบไม้แห้ง
ไม่นี่เขาดินสีดำน้องบอกดินคลุกให้ทั่ว
ต่อไปกับมะพร้าวสับเล็ก ต้องกับมะพร้าวสับเล็กนะครับไม่ใช่ขุยมะพร้าวนะถ้าขุยมะพร้าวเดี๋ยวเราเอาไว้เพาะ
ขอลองได้ไหม
ได้เชิญครับลูก
อ่ะ พอค่ะอ่ะ
อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปปลูกเอาเนี้ยเป็นดินที่เราปลูกแต่เราต้องหมักก่อนนะหมักก่อนก็คือเราต้องเก็บไว้ประมาณ1 เดือน
ค่ะ
เราเตรียมดินแล้วต่อไปเราก็ต้องเตรียมปลูกผักสลัดจะต้องทำ
เดี๋ยวเอานี่ค่ะ
ดินเพาะผักสลัดนะทีนี้ดินเพาะผักสลัดเนี่ย
ค่ะ จะไม่เหมือนอันนี้เหรอคะ
ผักสลัด ไม่เหมือนผักสลัดเนี่ยมันต้องใส่ในถาดเพาะ
อืม ค่ะ
ทีเนี้ยมันจะไม่ใช่สูตรนี้เพราะอันนี้มันดินปลูกเดี๋ยวดินเพาะเดี๋ยวเราจะมีสูตรทำดินเพาะอีกนะครับ
ค่ะ โอ้
เดี๋ยวเราจะต้องทำดินนะแต่เราต้องเพาะในนี้แต่ดินเพาะเนี่ยเราจะต้องผสมกันก่อนดินเพาะผักสลัดนะก็เป็นดิน1ส่วนเราต้องร่อนอย่างนี้
เดี๋ยวเราจะปลูก ส่วนเอาวิว่า
ขอ แกบดำ
ดำ อืม
อันนี้ขุ
กาบมะพร้าววัว
ยมะพร้าวลูกแล้วก็ขี้วัวแห้ง
ขี้วัวอยู่นี่ขี้วัวแห้ง
คลุกเข้ากัน สีทำอย่างเงี้ยให้มัน
สนุกแล้วสนุกแล้วเอามือลงแล้ว
เอาสูตรเนี้ยให้มันเต็มให้มันประมาณครึ่งกะละมังนะลูก เพราะเดี๋ยวเราต้องคำนวณดูนะว่าใส่ถาดนั้นพอไหมแล้วเดี๋ยวเราจะต้องเพาะไมโครกรีนด้วยเอาเผื่อไมโครกรีนด้วยครับลูก
โอเค ทำ
เริ่ม
เธออันนั้นมันก็ลงข้างล่างนั้นหมดสิคะ
เยี่ยมยอดลูก สัดส่วนเท่ากันนะ1 1 1 1 หมด
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
เอาทำสักครึ่งกะละมังนะครับลูกเพราะเดี๋ยวเรา
อ๋อทำครึ่งกะมัง
จะใส่ถาดเพาะแล้วเดี๋ยวเราจะเพาะไมโครกรีนด้วยรู้จักไมโครกรีนไหมจะเป็นเขาเรียกเป็นต้นอ่อน
อ๋อ
คุณลุงร่อนขี้วัวให้หน่อย
ค่ะตอนนี้เราก็เตรียมดินกันสำเร็จแล้วนะคะดูดีมากเลยอ่ะดูสิเดี๋ยวเราไปปลูกผักกันต่อนะคะทางนู้นเลยป่ะวีว่าตามแม่มาลูก ป่ะ
ดินเพาะผักสลัดเนี่ยผักสลัดเราต้องเพาะในนี้ก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าเม็ดมันเล็กมากใช่ไหมถ้าเราไปหว่านลงดินเลยหรือปลูกลงในแปลงเนี่ยเดี๋ยวมันถ้ามันจมไปมันจะเน่าหรือไม่ก็ถ้าเกิดมันอยู่บนชื้นไม่พอหรือไม่พอเรารดน้ำมันก็กระเด็นทีนี้เราต้องมาเพาะในนี้ก่อนวิธีการก็เอาดินใส่ในนี้เด็กๆมีวิธีการยังไงตามใจเด็กๆได้เลย
นี่ อ๋อ
ใส่ในนี้ให้เต็ม อันนี้ต่อไปนี้จะต้องพึ่งเด็กๆแล้วนะครับเพราะเด็กๆจะสายตาดีกว่าคุณลุงนะคะคีบ1เม็ดนะคะ
sorry พอแล้วอ่ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆดูวิธีนี้ ช่องละ1 เม็ด
เฮ้ยมันหลุด
ขุดหลุม คีบวาง
มันหายไปแล้ว
หนีบใหม่
แล้วมือกบ
มันไม่มันหล่น
พอเราได้อย่างนี้เราก็จะเก็บไว้ที่ร่ม 2-5 วันนะครับพอมันเป็นใบเลี้ยออกมาเราก็
อ่ะ
ขอ
ค่ะ
ออกร่มลำไร
จับ
ค่ะ
พอร่มลำไรก็เอาไว้ประมาณ2สัปดาห์หรือ14วัน
ค่ะ
หลังจากนั้นมันก็จะออกมาเป็นใบแท้
อืม
ไหนๆอยู่ตรงนี้แล้วเลอะมือแล้วก็เดี๋ยวเราทำต้นเพาะต้นอ่อนไมโครกรีนก่อนนะ
ค่ะ ได้
อันนี้บ่มแล้ว
โอ้นี่คือต้นอ่อนทานตะวัน
ใช่
จากเม็ดที่พี่อีทชอบกินน่ะ
การโรยนะอย่าคว่ำมือโรยนะครับ
อ่ะดูฟังคุณลุงอ่ะ
ให้มือโรย ถ้าคว่ำมือโรยอันนี้มันเป็นรากใช่ไหมถ้าเราคว่ำมือโรยเวลาเราคว่ำเราจะพยายามทำมืออย่างนี้อย่างนี้
เฮ้ยมันหล่นอีกไปแล้ว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวรากมันจะหัก
เดี๋ยวดู
ยกถาดทับพอเสร็จแล้ว2วันมันจะยกรอย เปิด
มันก็จะตัก
มันจะเป็นต้นอ่อนขึ้นมาเล็กๆอันนี้3วัน
มันก็เป็นต้นขึ้นมาเลย อ๋ออันนี้3 วัน
นี่ 3วันอีก
มาดูแล้วที่เราปลูกเมื่อกี้นี่
เนี่ย
อันที่เราปลูกตะกี้เหรอ
เออขึ้นเร็วไหม
พอหันไปปุ๊บมันโตเลยเห็นไหมมันโตเร็วมากเลยต้นอ่ะ
โตเลยเห็นไหม เร็วไหม
พอ2วันมันจะยกรอยแบบนี้
ไม่เชื่อ
เนี่ยเขาจะยกลอยเห็นไหมลูก
มันจะยกรอยแบบนี้ 5วันตัดทานได้
เขากินสดๆเลยนะ
ค่ะ เออกินกับสลัดไงเวลาพี่
แบบกินเลยนะ
ต่อไปเราจะไปปลูกผักกันนะครับ
ค่ะตอนนี้เราก็ย้ายมาอยู่มุมแบบแปลงผักแบบชุดใหญ่ตรงนี้เลยนะคะอันนี้เป็นกระบะแบบทำแบบถาวรเลยเหรอ
อันนี้เขาเรียกผักยกแคร่ครับ
อ๋อยกแคร่
ผักยกแคร่นี่คือข้อดีก็คือมันไม่ต้องคอยถอนหญ้า
อ๋อ
ครับผมหญ้ามันจะไม่ลามเข้าแปลงแล้วก็ป้องกันแมลงในดินได้บางส่วนเนี้ยครับผมมันก็จะทำให้ผักเราที่เราปลูกมันจะงอกงามค่อนข้างดีไม่ค่อยมีโรคศัตรูพืช
ค่ะ
ที่เมื่อกี้อันเนี้ยไอตัวที่เราเพาะเม็ดใช่ไหมครับ
อ๋อเขาจะขึ้นมาอย่างนี้เลย
เพาะ ใช่เป็นอย่างนี้พอเป็นใบแท้ขึ้นมา 4-5 ใบแบบนี้เราก็ลงปลูกได้เอาอันนี้เอามูลไส้เดือนลองไปประมาณ1ช้อนเนี่ย
ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ
1 ช้อนอย่างนี้
มีไส้เดือนอยู่ในนี้ไหม
ไม่มีครับมันเป็นขี้ไส้เดือนไงไส้เดือนมันขี้ออกมา
ไม่มี
ไม่หมายถึง
แล้วก็ตักขึ้นมาเนี่ยมันจะมีเนี่ยตุ้มรากแบบนี้เห็นไหมถ้าเราปลูกดีๆรากมันจะเยอะแบบนี้แล้วก็วางลงไป
ว้าว อย่างนี้เลย
ที่เราขุดนะแล้วก็นี่เอาดินกบ
ยังเอาช้อนงัดไม่ใช่ดึงขึ้นมา
แล้วก็อย่าลืมเอา ใช่
จริงๆเราควรปลูกห่างกันประมาณกี่เซนดีคะอ๋อโอเค
1 ฝ่ามือครับแต่ว่าถ้าเกิดมาตรฐานก็คือ 20 เซน
เอาฝ่ามืออ่ะ เดี๋ยวพอเราปลูกต้นอ่อนตรงนี้เสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปทำน้ำหมักกันเป็นน้ำหมักชีวภาพใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้ว
ใช่ครับผม
เจ๋ง
ที่เราทำน้ำหมักเนี่ยนะครับเพราะว่าในการทำเกษตรเนี่ยแบคทีเรียหรือจุลินทรีย์เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยเราก็เลยต้องผลิตน้ำหมักขึ้นมาเพื่อเราจะต้องสร้างจุลินทรีย์ขึ้นมาจุลินทรีย์นี่มันมีหน้าที่ในการย่อยสลาย
ค่ะพี่เจ๋งค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อินทรีย์วัตถุให้มันเป็นอาหารของพืชเนี่ยครับแล้วก็กำจัดกลิ่นไอ้น้ำหมักตัวนี้หรือจุลินทรีย์เนี่ยครับมันจะไปช่วยย่อยสลายธาตุอาหารพืชผักก็ได้ดูดซึมได้เร็วๆแต่ว่าของคุณลุงเนี่ยที่ทำที่สวนเนี่ยก็เรียกว่าจุลินทรีย์หน่อกล้วย
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่ามันมีงานวิจัยรองรับว่า
ค่ะ
ในบริเวณกอกล้วยเนี่ยมันจะมีแบคทีเรียชั้นดีประมาณ300ชนิด
อื
เพราะนั้นก็เลยแนะนำให้ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเพราะมันหาง่ายด้วยแล้วก็เรื่องกลิ่นไม่ค่อยมีทีนี้วิธีการทำก็หน่อกล้วยนะครับหรือกล้วยเนื้อกล้วยประมาณ3กิโลหรือ3ส่วน
มค่ะ อะไร ค่ะสามส่วน
น้ำตาลทรายแดง1ส่วนหรือ1กิโลนะครับผมแล้วก็น้ำเปล่าพอท่วมหรือว่า3ส่วนแต่ของคุณลุงทำพอท่วม
น้ำตาล ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องสับให้ละเอียด
แล้วไงคะลูก
น้ำตาล ใส่ไป4ช้อนก็ได้ลูกแต่ว่าในความเป็นจริ
เนี่ย คนละสองคนละสอง
งมันก็จะประมาณ1ส่วนนะครับลูก
หนึ่ง
ใส่น้ำเติมลงไปครับผมประมาณสักพอท่วมแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ
อืม
ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ15วันครับ15วันก็เอามาใช้ได้เป็นน้ำหมักก็เหมือนกันแค่นี้ง่ายมากเลยเห็นไหม
แค่นี้เลย ง่ายมากเลย
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแต่ที่คุณลุงทำไว้เดี๋ยวคุณลุงพาไปดูว่ากลิ่นมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดมดูนะ
ค่ะ เหมือนของคุณยายเลยอ่ะ
หอมไหม
โอ้ ค่ะช่วงบ่ายแล้วเนาะหลังจากที่เราพักทานข้าวเที่ยงกันไปนะคะตอนนี้แบบว่ากลับมาเต็มพลังแล้วก็พร้อมที่จะไปเลี้ยงไก่แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาทำอาหารให้กับไก่กันนะคะ
ที่นี่จะเลี้ยงเป็นไก่อินทรีย์หรือไก่ออร์แกนิกเดี๋ยวให้ดูว่าไข่อินทรีย์ที่เราได้มันจะต่างจากไข่ธรรมดายังไงนะถ้าไข่ทั่วไปอ่ะมันจะเป็นไข่แดงกับไข่ขาว
ค่ะ
แต่ถ้าไข่อินทรีย์นะครับมันจะเป็นไข่แดงแล้วก็วุ้นไข่ขาวที่หนามากๆแบบนี้เห็นไหมครับ
อ๋อมันจะเห็นเลย
แล้วมันจะมีไข่ขาวนิดเดียว
ค่ะ
ไอ้ตัววุ้นขาวๆเนี่ยไอ้ตัววุ้นอย่างเงี้ยครับถ้าในระบบอุตสาหกรรมแล้วเลี้ยงแออัดหรือเลี้ยงไม่ได้แบบอินทรีย์มันทำไม่ได้เพราะว่าอันเนี้ยมันคือฮอร์โมนอารมณ์ดีของไก่
อ๋อ
แล้วมันก็คือความสดของไข่
อ
แล้วเป็นืธาตุอาหารอื่นๆที่เดี๋ยวเราจะทำเนี่ยอาหารให้ไก่กินเนี่ยแหละครับเขาจะกิน3มื้อวันนี้ไก่ของเราจะกินผักสลัดนะมะละกอสุกกล้วยสุกมะม่วงสุกขนุนสุกก็ได้หมดทำยังไงก็ได้ให้ไก่มันกินได้
ม ค่ะ ตัดเป็นแว่นๆ
ทำไงก็ได้ให้ไก่มันไม่บ้วนออกมาไก่นี่เหมือนคนเลยนะเขาจะเป็นโรคหวัดกับหลอดลมอักเสบ
อ๋อเหมือนเราเลยอ่ะ
เราก็เอาฟ้าทะลายโจร
อุ๊ยมีฟ้าทะลายโจร
ใส่ไปประมาณ ครึ่งช้อนไก่เนี่ยค่ะเขาก็เป็นโรคบิดโรคท้องเสียเหมือนคนเลยแล้วก็เอาบอระเพ็ดต่อไปก็ขมิ้นชัน
อ๋อ
ขมิ้นชันเนี่ยจะช่วยให้ไก่เขาย่อยอาหารได้ง่ายต่อไปก็เป็นแคลเซียมนะครับ
คลุกเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะให้
ไอผงขมิ้นมันเหมือนชีส
ดูหน่อย เมื่อก่อนที่บ้านวิงก็ทำเป็นเล้าไก่อย่างเงี้ยแล้วคุณปู่ก็จะแบบเก็บไข่มีรางลงมาแบบทุกวันเลยนะตอนเราเด็กๆอ่ะเราก็เลยอยากให้ลูกได้เห็นภาพอะไรแบบนี้บ้าง
อันนี้จะมีกุ้งหอยแล้วก็ปลา
กุ้งหอยเนี่ยเห็นไหมเห็นหอยไหม
อันนี้คุณลุงเลี้ยงไว้กินนะครับ
นี่โอ้โหตัวเบลเลอ
เจ็บไหมอ่ะถ้ามันหนีบมือ
ร์เลย
หนีบว่าเลือดออกแล้วลูกอันนี้จริงมันจะเป็นกุ้งที่ในหลวงรัชกาลที่
เจ็บสิคะเจ็บ
9ให้ชาวไทยภูเขาเลี้ยงครั้งแรกที่ดอยอินทนนท์นะครับ
อ๋อเรียนบนดอยเลยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนชาวไทยภูเขาเขาจนมากไม่มีอะไรกินในหลวงก็เลยเอาให้ชาวไทยภูเขาทดลองเลี้ยงเพราะว่าเขาจะปลูกข้าวด้วยแล้วก็ได้มีกุ้งกินเนี้ยครับแล้วเขาก็อยู่ในนาข้าวได้โดยที่เขาไม่ทำลายนาข้าว
อืม อืม
อันนี้มะนาวแฟนซีครับ
บ่อเลยคะโอ้โหมะนาวแฟนซี
ก็ต้นหนึ่งก็จะมี5อย่าง มันก็จะออกมาเป็น
มีหนามไหมอ่ะ
เลมอนด่าง เป็นมะกรูด
ค่ะ
เป็นคาเวียร์เป็นมะนาวครับผมต้นเดียวกันเห็นมันจะออกมา
จริงด้วย จริงด้วยทำได้ยังไงอะคะอันนี้เราตัดต่อกิ่งเหรอคะ
ใช้วิธีเสียบกิ่งครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูสิ่งที่เด็กๆต้องการจะเจอ
ค่ะ เด็กๆต้องการจะเจออะไรคะไส้เดือนค่ะ มาแล้วนะ
ไส้เดือนมันจะมี3สายพันธุ์นะ
ค่ะ
มันจะมีสายพันธุ์ AF หรือ African Night Crawler แล้วก็พันธุ์ Tiger และพันธุ์ Blue ที่เขาเลี้ยงกันเป็นหลักๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ของคุณลุงจะมี2 พันธุ์ก็คือมี
คุณลุงเป็น
AF กับ Blue แต่ให้ดูนี่คือพันธุ์ AF
อ๋อ
เป็นไส้เดือนสำหรับเลี้ยงเพื่อจะขายมูลไส้เดือน
พร้อม <laughs> ไปทำใจก่อนอ่ะมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใจไม่ชอบไม่เป็นไรไม่ชอบไม่เป็นไร
ลอง แตะๆก่อน
ขอลองจับดินก่อน
อ่ะลองก่อน
ได้
โอ๊ยเก่งจังเลยเก่งจัง
ว้า
เนี่ย
เลย
มามีจับเลยค่ะ
แม่ทำใจแป๊บนึงเดี๋ยว
ใส่นี่ก่อนดิตักใส่นี่ก่อน ตักใส่นี่ก่อนนี่ไงนี่ไง
นี่ไงใส่นี่อ่านเลยอ่ะ
นี่ไง
มา
แม่ตักให้อ่ะ
มีจับ
ไม่
แบมือ
เดี๋ยว
ทีนี้ที่ในทางเกษตรเนี่ยครับที่เขาเลี้ยงไส้เดือนเอามูลไส้เดือนเพราะเนื่องจากหนึ่งมูลไส้เดือนเนี่ยมันเป็นการหมักหรือเป็นการย่อยสลายที่สมบูรณ์
ค่ะ
แล้วก็ในมูลไส้เดือนนะมันจะมีสารป้องกันเชื้อราที่เกิดในโรคพืชได้
อื
ครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมันมีแบคทีเรียชั้นดี
ม ค่ะ
เพราะว่ามันผ่านลำไส้ไส้เดือนมาแล้วจำนวน
อ๋อ
มันกัดได้ไหมอ่ะ
มาก
แล้ว
มันกัดไม่ได้ลูก
อย่างตอนเด็กๆที่เรียนเกษตรมาที่เขาบอกว่าไส้เดือนช่วยพรวนดินอะไรอย่างนี้ก็มี
ใช่มันก็จะอยู่น้ำเขาจะมุดไปใช่ครับผมอันนั้นช่วยในระบบนิเวศก็ใส่ลงไปใน
ผลด้วยไหมคะ อ๋อ
bedding
เราทำ bedding ให้น้องมาเร็วก็คือเตียง
นี่คือขี้วัวพอเขากินเสร็จมันก็จะเป็นเม็ดเนี่ยครับเป็นมูลไส้เดือนอย่างนี้อันนี้เนี่ยมูลไส้เดือน
ค่ะ อ๋อก็เป็นปุ๋ยได้อีก
เมื่อกี้เนี่ยที่ลูกเอามูลไส้เดือนตอนปลูกกัน้นะผ่านไป2สัปดาห์เขาจะกินหมดลองดูลองดู
ที่เอาไปใช เอาใส่ก่อนเอาลง bedding ก่อน
ไม่เอาอยากเล่นอ่ะ
ใช่วาง มันมีหลายตัวไงลูกอันนี้ทดลอง
ไม่ค่ะมีตั้งหลายตัวลูกอ่ะทดลองลง bedding นี่ไงเขามุดลงไปแล้วเขาเตรียมที่จะลงไปกินอาหารแล้วโหยงั้นจริงๆแล้วตัวหนึ่งมันก็สามารถทำปุ๋ยออกมาได้เยอะมากเลย
ดูว่า bedding เราได้ไหม ได้คือพวกนี้เขาจะเป็นพันธุ์ที่สำหรับทำมูลไส้เดือนคือเขาจะกินขี้ผสมพันธุ์ทั้งวันทั้งคืนกินขี้ผสมพันธุ์ทั้งวันทั้งคืนครับ
เขามีอายุประมาณตัวละกี่ สัปดาห์กี่เดือนนะคะ
3 ปี
โห3 ปีเลยเอาไหมเอาไปเลี้ยงสัก100
ครับ
พี่เอามาพ่อมามีกลัวมามีจะซื้อไปทำไมมามี
ตัว
โอเคมามีจับให้ได้ก่อนเฮ้ยพี่ต้องมาทำสุดยอด challenge นะ
ถามคุณลุงก่อนไหมถามคุณลุงก่อน
วางไว้ตรงนี้เลย
สุดยอดเอาไว้บนแขนได้แล้วเหรอ
แม่ลองดิ
นี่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 ตัวยาวตัวยาว
เฮ้ยเร็วๆใครหาได้ยาวที่สุดเอาเร็ว
เอายาวที่สุดเร็วใครหายาวที่สุดเร็ว
เฮ้ยเขาไม่ยอมกันน่ะ
วันนี้กินบาร์บีคิวนะ
เขา พอคนนึงวางบนแขนได้อีกคนก็วางได้ด้วยเลย ค่ะโอ้โหวันนี้ก็สนุกสนานแล้วก็ครบถ้วนมากแต่ตอนนี้เราให้เด็กๆเขาเล่นไส้เดือนกันไปก่อนนะคะพี่เจ๋ง
ครับ ครับ
เรามาคุยแบบรายละเอียดกันนิดนึงดีกว่าสำหรับใครที่วันนี้เห็น Mommy ฟิงกับลูกๆนะคะทั้งน้องอีสทั้งวีว่าได้มาทั้งปลูกผักเตรียมดินนะคะแล้วก็ได้เลี้ยงไก่เลี้ยงไข่เลี้ยงไส้เดือนอย่างนี้กับพี่เจ๋งแล้วเนี่ยถ้าเกิดสนใจติดต่อหรือว่ามีช่องทางยังไงได้บ้างคะ
อ๋อเข้ามาดูในเพจในเฟซบุ๊กแฟนเพจก็เพจสวนนิสีนะครับก็จะแจ้งข่าวเรื่องของคอร์สต่างๆเนี่ยครับก็จะจริงๆจะมีคอร์สที่สำหรับทำเกษตรอินทรีย์สำหรับคนที่อยากจะทำเกษตรเป็นอาชีพหรืออยากจะปลูกผักเพื่ออยากจะมีอาหารทานเพื่อสุขภาพเนี่ยครับในคอร์สก็จะมีปลูกผักทุกอย่างครับปลูกผักสวนครัวผักสลัดแล้วไมโครกรีนแล้วก็เลี้ยงไก่ไข่แล้วก็ทำมูลไส้เดือนเนี่ยครับผมแล้วส่วนคอร์สเด็กก็จะเป็นคอร์สครอบครัว
ค่ะ
ก็คือจะเน้นแต่ชื่อคอร์สว่าเงยหน้าแล้วมาเล่นกันก็คือเงยหน้าจาก iPad มือถือแล้วก็วันหนึ่งครับเด็กๆกับครอบครัวก็มาสนุกกันวันหนึ่งคอร์สจะจัดเมื่อไหร่เนี้ยก็จะแจ้งทางหน้าแฟน เฟซบุ๊กแฟนเพจครับผม
งั้นก็เดี๋ยวฟิงจะลงลิงก์ไว้ตรงนี้ให้เลย
ขอบพระคุณอย่างมากเลยครับ
ก็เข้าลิงก์ไปตรงนี้หรือว่า search คำว่าสวนในศีลอย่างนี้เลยใครอยากที่จะมาคอร์สแบบ private class แบบฟิงกับลูกๆวันนี้ก็ได้เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับก็คอร์ส private นี่ก็จะเป็นวันธรรมดาครับผม
ค่ะวันนี้ฟิงกับชาว Phinx's Family Mommy มาแล้วค่ะต้องขอบคุณพี่เจ๋งมากสำหรับความรู้ดีๆแล้วก็บรรยากาศดีๆอย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตนี่ก็ต้องขอบพระคุณอย่างมากเลยครับที่มาเยี่ยมสวนโดยเฉพาะเด็กๆครับว่าทำให้วันนี้สวนเรามีสีสันครับผม
ลุงเจ๋งก็จะวุ่นวายปวดหูนิดนึงนะคะ
ลุงเจ๋งจะมีความสุขครับพอเห็นเด็กเขาสนุกกันครับผม
<laughs> ค่ะขอบพระคุณลุงเจ๋งมากเลยที่สร้างสิ่งดีๆเพื่อสังคมเราเพื่อเมืองกรุงเทพของเราแล้วก็เด็กๆในเมืองอย่างนี้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผมครับขอบพระคุณครับครับผมขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
อ้าวโอ้
โอ้
โหเป็นไงไส้เดือน
ย ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดติดตามเรื่องราวดีๆนะคะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะแล้วก็ความวุ่นวายตัวป่วนของ Phinx's Family Mommy มาแล้วค่ะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะขอบคุณค่ะวันนี้ลาไปพร้อมลุงเจ๋งเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณเด็กๆด้วยนะคร
สวัสดีครั
บั
บขอบคุณครับขอบคุณลุงเจ๋งครับ
ไหนไส้เดือนไส้เดือนอยู่ไหนอะ
ค่ะ ไหนไส้เดือน ไหน อ่ะไส้เดือนอยู่ไหน